ทีไรก็เห็นยิ้มตลอดก็ไม่ยอมแพ้เนื้อคู่เราเราต้องจีบให้ได้เลยครับ พบเขาจะเป็นคนเขียนเรือจำลองได้เก่งในด้านการออกแบบรักดอกไม้ก็เลย
ความบังเอิญหรือบุพเพสันนิวาสที่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ อาชีพของพี่ภพก็คือนายช่างของกรมพระคลัง ที่เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ และมีความสามารถในการวาดรูปเป็น
รักปักใจ โอ้ใครช่วยฉันที ทุก นาทีดังไฟมาจี้เหลือที่บรรเทา อาวรณ์ใจร้อนรนพวักพวน กลซึมเศร้า ตรึงหรือไทยให้หลงเมาหัวใจกระเซานี่ตัวเราหรือตัวใคร ครั้งแรกก็เพียงเห็นกัน นึกวันกระสันหัวใจ พอรู้ตัวที่ไหนได้เหลือจะหักใจให้บางให้เบา รักปักใจ ผู้ใด ใครไหนเล่า คิด บรรเทาเพราะความมึนเมาเหลือเป่าปัดไป นานวันมันลุกลามแม้เรายิ่งห้ามยิ่งหนักใหญ่ตัวชักลอยห่อเหินไป ถึงไม่มีใครไม่เป็นไรยิ้มคนเดียวนี่แหละที่เขาเรียกกันรักรักมันกระสันมัดเกลียวใจนั้นเต้นเป็นเสียงเดียวรักแท้แน่เที่ยวไม่ลืมไม่ลืม รักปักใจ ผู้ใดใครไหนเล่า คิด บรรเทาเพราะความมึนเมาเหลือเป่าปัดไป นานวันมันลุกลามแม้เรายิ่งห้ามยิ่งหนักใหญ่ ตัวชักลอยห่อเหินไป ถึงไม่มีใครไม่เป็นไรยิ้มคนเดียว นี่แหละที่เขาเรียกกันรักรักมันกระสันมัดเกลียวใจนั้นเต้นเป็นเสียงเดียวรักแท้แน่เที่ยวไม่ลืมไม่ เลือน